สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่พามาหาเห็ดนางรมจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศป่า ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ พุ้นน่ะ มานำกันกับแม่น้องเอมิลี่เลยจ้า สิพาไปหาเบิ่งเห็ดนางรม มาเลยจ้ะ เดินตามทาง บรรยากาศหน้าหนาว ป๊าด เห็ดขอนหยังล่ะพี่น้อง ขอนอะไร ดอกบักใหญ่ดำตะลึเลย เห็ดหยังนี่ เยอะมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เยอะแยะเลย มันคือเห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดเกือกม้า เห็ดเกือกม้าค่ะทุกคนขา เยอะแยะเลย
นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อแล้วจ้าพี่น้อง จั่งแม่นใหญ่แม่นงามคักจ้ะพี่น้องจ้า มา มาตัดเลยจ้ะพี่น้อง ลุยลุยลุยจ้ะ ป๊าด สิตัดหม่องใดล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย คนถือกล้องให้ก็ได้ เอามุมใดดี เอามุมใดดี เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ดอก เบิ่งดอกบักใหญ่ๆ เป่งๆ นะจ้ะพี่น้อง ขาวงามเป็นตาสะออนคักจ้ะ งามหลาย งามหลาย ตัดอีก เอา ดึง ดึง สิเอามุมใด ป๊าด สะออนคักพี่น้องเบิ่ง เหง้าบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง พุ้น มาตัดอีกจ้ะพี่น้อง แต่เหง้าใหญ่ๆ งามๆ สะออนคัก พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอ้ย ทางนี้เป็นดอกกำลังอ่อนๆ หน่อยๆ จักสิเอามุมใด เบิ่งเทิงๆ อีกพี่น้อง พุ้นน่ะ สุดยอดเลยจ้ะ ทั้งลม ลมแฮง เอา ได้บ่เหง้านี่ เอาอีก อีกเหง้าเทิงๆ อีกจ้ะพี่น้อง เอา จึ๊กจึ๊ก เอ้ย ดึงมันขนาดเลยจ้ะพี่น้อง พวนน่ะ เอ้ย ทั้งใต้ขาวจูนพูน สิเต็มกะคุน้อย
โอเค วันละแห่
พุ้นน่ะ เทิงๆ อีก เอาบ่ถึงเด้พี่น้อง เทิงๆ พู้น สูงๆ พุ้น อันนี้ก็คือสิแม่นกอสุดท้ายที่สิเอาได้ อันเทิงๆ อันมือขึ้นไปนั่น เอาบ่ถึงจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นจั่งสิเอาบันไดมาตัดเอาจ้ะ แฟนก็ยื้อให้บ่ถึงคือกัน มีแต่ผู้เตี้ยๆ นำกันจ้ะพี่น้อง มันสูงคักหลาย
Kan du stänga?
มันสูงคัก มันเจ้าของผู้น้อยล่ะพี่น้องเอ้ย เอา สิตัดมุมใดอะ เอา มุมซ้าย มุมขวา <laughs> บ่จักคำแต่สิตัดเอาจ้ะพี่น้อง สิหยุมก็ย้านขาด สิตัดก็ย้านตัดบ่ถึงก้น เพราะบ่เห็นมุมเลยจ้ะพี่น้อง ได้แล้วบาดนี้ โอ้ย งามๆ อ่อนๆ อ่อๆ นุ่มๆ เลยจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ เฮ้ย อ่อนซ้อนคักพี่น้อง แตกเบิด Kolla i det också. อ๋อ ฝนตก นี่จ้ะทุกคนจ๋า ผลงานเต็มถังเลยจ้ะ เต็มถังเราเลย ช่อสวยๆ เลยจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันอยู่บ้านอีกรอบจ้ะพี่น้อง ได้หลายเหง้าเติบพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ <laughs> ใหญ่ส่ำหน้าแม่น้องเอมิลี่เลยพี่น้อง <laughs> เอายังบ่เบิดจ้ะ มื้ออื่นเช้าสิเอาอันบันไดไปอันตัดเอาใหม่ เพราะว่ายื้อบ่ถึง แฟนกับผู้เตี้ย แฟนแขนก็เอาบ่ถึงจ้ะ เบิ่งพี่นะ มื้ออื่นเช้าไปตัดเอาอีก เบิ่งแต่ละเหง้า นี่จ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ ได้จ้ะ ลักษณะเพิ่น ลักษณะเพิ่นสิเป็นทรงนี้ทั้งหน้า ทั้งหลังเพิ่นก็สิเป็นกีบจั่งซี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดนางรมนางฟ้า บ้านเฮาเลยจ้ะ เกิดธรรมชาติ นี่มันออกเป็นแบ่ง กลิ่นเพิ่นก็สิหอมๆ คือของบ้านเฮาเลยจ้ะ นี่ ลักษณะของเห็ดนางฟ้านางรม จะว่ากล้องอยู่ไสบุ หน้าอันตากล้องอยู่ทางใด แม่น้องเอมิลี่ก็อวยหน้าอวยหลัง ถืกบ่น้อ ถืกบ่น้ออยู่ อันนี้จ้ะ นี่จุ่มดอกน้อยเพิ่น ว่าสิไปเอาให้ดอกพอดีๆ พี่น้อง 2 อาทิตย์จั่งใดมาใหญ่ไวกะดอแท้ นี่ มันช่องาม อลังการ ช่ออยู่สูงๆ พุ้นแฮงงามคัก เอาบ่ถึง <laughs> เสียดายคัก คุณตาลาวว่ามื้ออื่นค่อยมาเอา ซั่นว่า มื้ออื่นฉันสิเอาอัน ไอ้นั่น ฉันสิเอาเก้าอี้ไปนำว่า โอ๊ย อิหยังตกล่ะ <laughs> เนี่ยพี่น้อง ได้บักหลายเติบเลยล่ะพี่น้อง เกือบเต็มตา เกือบเต็มตา ปีที่แล้วได้บ่หลายปานนี้จ้ะพี่น้อง ปีที่แล้ว สงสัยไปเอาขี้เก่าเพิ่นปีที่แล้ว เพิ่นน่ะ แม่น้องเอมิลี่ผึ่งให้น้ำเพิ่นออกแหน่จักหน่อยจ้ะ จั่งซี้ นั่น คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่น้องเอมิลี่แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ไปหาพี่หาน้องหรอกจ้า แต่ว่ากะพยายามค่อยทยอยไปอยู่ ช่วงนี้แม่น้องเอมิลี่กำลังอ่านหนังสือสอบเฮ็ดใบขับขี่ในสวีเดนจ้ะ ยากยากพี่น้อง แต่ว่าสู้ๆ จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเบิ่งสิพาไปเก็บเห็ดหยังอีก